สวัสดีค่ะหมอนกนะคะ แพทย์หญิงกิริดาตระกูลลุ่ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามค่ะ เนื่องจากในหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ แสงแดดที่ส่องสู่พื้นโลกจะมีมากกว่าปกติ หรือที่เราเรียกว่ามี UV index สูงกว่าปกตินั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าแสงแดดทำลายผิวอย่างไร บางคนอาจจะคิดว่าแสงแดดทำลายผิวแค่ว่าทำให้ผิวเราแทนหรือว่าเข้มขึ้นเท่านั้น แต่จริงๆแล้วค่ะ แสงแดดทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่า photo aging หรือภาวะผิวเสื่อมจากแสง UV ภาวะ photoaging คืออะไร คือภาวะที่ผิวเสื่อมจากการถูกทำลายโดยแสง UV ค่ะ นึกภาพนะคะ เหมือนเราเอาพลาสติกไปตั้งกลางแดดไว้ พอระยะเวลาผ่านไปค่ะ เราจะพบว่าพลาสติกนั้นกรอบตัวลง เช่นเดียวกับเซลล์ของเรา ถ้าเกิดว่าเราเอาเซลล์หรือว่าเอาผิวหนังของเราอะค่ะ ไป expose ถูกแสงแดดมากจนเกินไปค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเซลล์เสื่อมเช่นกัน ก่อให้เกิดอะไรตามมาได้บ้าง ได้แก่สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ สีผิวขาดความยืดหยุ่น เกิดริ้วรอยจากแสงแดดนะคะ ซึ่งภาวะดังกล่าวนี้ค่ะ สามารถป้องกันได้ค่ะ ผลข้างเคียงจากแสง UV ทำให้เกิดอะไรได้บ้าง 1. ทำให้เกิดผิวคล้ำหรือผิวแทน 2. ทำให้เกิดภาวะไหม้แดดที่เราเรียกว่า sunburn 3. เกิดฝ้าหรือกระ 4. เกิดริ้วรอย 5. สามารถทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ และ 6. สามารถกระตุ้นอาการแพ้แดดในคนไข้บางกลุ่มได้ค่ะ การปกป้องผิวจากแสงแดดทำได้อย่างไรบ้าง เราอาจจะเริ่มง่ายๆได้ตั้งแต่ข้อที่ 1 คือใช้อุปกรณ์ในการปกป้องแสงแดด ได้แก่หมวก ร่มนะคะ หรือว่าการใส่แว่นตากันแดด การใส่เสื้อผ้าที่สามารถกรองแสง UV ได้ ข้อถัดมาที่เราทำได้นะคะ ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดด หรือ sunscreen นั่นเอง แต่ทีนี้ทราบไหมคะว่าการใช้ sunscreen มีรายละเอียดอย่างไรที่เราต้องใส่ใจบ้าง การใช้ sunscreen นั้นค่ะ มีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงนะคะ ได้แก่ข้อที่ 1 เราต้องดูเรื่องค่าการป้องกันแสงแดดของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ซึ่งในปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกันได้แก่การดูที่ค่า SPF นะคะ แล้วก็ค่า PA ทราบไหมคะว่าค่า SPF และค่า PA คืออะไร SPF ย่อมาจาก Sun Protection Factor for UVB นะคะ ก็คือเป็นการบอกว่าค่าป้องกันแสง UVB เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งเจ้า UVB เนี่ย อันตรายอย่างไร UVB อะค่ะจะทำให้ผิวมีการไหม้แดด ดังนั้นอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า เราใช้ SPF 50 มันหมายความว่าเราสามารถป้องกันผิวหนังจาก UVB ได้ 50 เท่า คือป้องกันการไหม้แดด อีกตัวหนึ่งคือค่า PA ค่า PA ค่ะ ย่อมาจาก Protection Factor for UVA นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นค่าป้องกันแสงแดดจาก UVA ซึ่ง UVA อะค่ะ จริงๆเป็นตัวร้ายต่อผิวเช่นกันทำให้ผิวเกิดริ้วรอยก่อนวัย เกิด photoaging เกิดความด่างดำตามมา ปัจจุบันเรานิยมใช้ตัว PA เนี่ยบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์เลขบวกนะคะ1บวกเนี่ยคือ 2 เท่า 2 บวกก็คือ 4 เท่านะคะ ไปเรื่อยๆ ที่เราจะเจอเยอะปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ราวๆที่ 3 บวกถึง 4 บวกค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ต้องให้ความใส่ใจนั่นก็คือปริมาณการใช้ครีมกันแดดที่ถูกต้องค่ะ หลายๆท่านคนไข้หลายคนที่มาปรึกษาหมอนะคะ หมอพบว่าจริงๆแล้วยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการใช้ครีมกันแดดอยู่ ปริมาณครีมกันแดดที่ถูกต้องต่อหนึ่งหน้าที่เราเรียกว่า full face เนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนชาหรือ 2 ข้อนิ้วชี้ ถ้าเราใช้ปริมาณกันแดดน้อยกว่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเราซื้อครีมกันแดดมาแต่เราใช้ไม่คุ้ม เราซื้อมา SPF 50 ใช่ไหมคะ เราทาไม่ถึง SPF ที่อยู่บนใบหน้าเราอาจจะเหลืออยู่แค่ 20 เท่านั้น ค่าการกันแดดก็จะตกลงค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ต้องคำนึงถึงในการเลือกใช้กันแดดนะคะ นั่นก็คือระยะเวลาของการกันแดดค่ะ ในปกติเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าเรามีกิจกรรมกลางแจ้ง จะแนะนำให้เติมกันแดดทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นกิจกรรมที่จะต้องมีเหงื่อออกเยอะมาก หรือกิจกรรมทางน้ำ อันนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องมองหานั่นก็คือกันแดดที่มีระบุว่า water resistant ค่ะ อย่างที่หมอกล่าวไปนะคะว่าจริงๆแล้วแสงแดดนะคะมีอันตรายต่อผิวมาก หมอหวังว่าหลังจากจบคลิปนี้ไปค่ะ ทุกๆท่านน่าจะได้ความรู้ที่เพิ่มเติมในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดให้ถูกต้องกับสภาพผิวแล้วก็กิจกรรมที่ไปทำค่ะ ดังนั้นนะคะ หมอในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมออยากเน้นย้ำความสำคัญของการใช้ครีมกันแดด ซึ่งการใช้ครีมกันแดดนะคะ ควรใช้เป็นประจำทุกวัน ไม่ใช่เฉพาะวันที่เราคิดว่าเราจะต้องไปออกแดดเท่านั้น โดยส่วนตัวหมอเองถ้าให้หมอเลือกเพียงอย่างเดียวในตอนเช้า หมอจะต้องทาครีมกันแดดทุกเช้าค่ะ